สวัสดีครับอยู่กับรายการ MOM Fishing Go ตกปลานะครับวันนี้เปิดคลิปแบบว่าอลังการงานสร้างมากเลย วันนี้จะมาทำอะไรนะครับ จะ หน้าปกคลิปผมจะขึ้นให้ดูครับ ก็เลยวันนี้ จะมาทำอะไรมาดูกัน วันนี้ปลาในบ้านมีอะไร ปลามังกรมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง ตอนนี้ ก็ ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YouTube MOM Fishing Go ตกปลาด้วยนะครับ ขอบครับ ก็ไปเลยครับ ขั้นตอนแรกนี่เป็นปลาคาร์ฟทรงไทยผมให้อาหารมันแล้ว เป็น นี่ครับ ปลากัด ผมเลี้ยงมาได้ 2-3 เดือน 3 เดือนครึ่งนะครับ วันนี้ นี่เอากุ้งตอนนี้ให้กุ้งออกซิเจนของปลามังกรเป็นกุ้งฝอยนะครับ พวกคันเบ็ดพวกอะไรเต็มเลย ตอนนี้ น้องกินอาหารก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็งับงับเงียบเงียบ ก็มีตะเพียนอันนี้ตะเพียนทอง2ตัวแล้วก็มีตะเพียนเงิน แล้วผมไปหาต้นไม้เจอ นี่คือเขาครับ อันนี้คือช่วงตอนคืน นี่ครับ ชั้นหนูแฮมสเตอร์นะครับอันนี้คือหนูแฮมสเตอร์ อันนี้คือหนูแฮมสเตอร์เขานอน เดี๋ยว อ๋อมันนอน นี่ คือนกนะครับ ปลากัดอยู่นู่น
ตาหายยัง
นี่
ต้องตรวจพรุ่งนี้ใช่กักตัวถึงพรุ่งนี้แต่แกไม่มี
สองตัวแต่ผมคัดออกแล้ว
แกไม่มีอาการเลย
ก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้ว นี่คือปลามังกรเงิน นี่คือปลามังกรเงิน ครับ เริ่มต้นผมเริ่มเลี้ยง ขนาดตู้24 นิ้วครับตู้นี้24 นิ้ว ก็ระบบกรองมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> เนี่ยไฟเป็นสีชมพู เนี่ยตู้3แถว อันนี้คือตู้3แถว ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีปลา อะไรมันเหมือนตู้แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตู้กรอง ตู้ตอกกองเพชรครับแต่ผมเอาใส่แบบนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเอาตู้ใหญ่มา จัดชุดใหญ่ไปเลยครับนี่ ก็เท่านี้แหละครับ นี่ครับ มีตู้24 นิ้ว ระบบกรอง ปั๊มลมอันนี้คือปั๊มลมปลั๊กไฟอยู่นี่ นี่นะครับ ก็ ติดตามรับชมเต็มเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์กดฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปลาแล้วครับสวัสดีครับ ปิ้ว ไป